ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของสายปั่นน้องเกียวทุกทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Lucky Nico อีกเช่นเคยนะคะเนาะอ่าสำหรับวันนี้หนูพกทุนมาน้อยมากๆเลยนะคะสองร้อยคะแนนนะคะอ่ะลองดูนะทุนสองร้อยคะแนนนี้พี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋านะหนูจีรอดหรือบ่รอดนะจ๊ะคอยเบิ่งกันกันแล้วกันนะจ๊ะเนาะอ่าอันดับแรกเลยนะคะขอ buy นะคะ buy bet หนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยว buy ก่อนกันแล้วกันหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะคะเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกียวกันด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะอ่ามาโอเคคูณไปแล้วคูณไป มื้อนี้มาทุนหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าทุนหน่อยแห้งเด้อจ้าทุนสองร้อยคะแนนส่วนมากกะซองนี้หนูกะสิอ่าทุนหลายนิดนึงเด้อจ้าเนาะคือประมาณว่ามารีวิวให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเออแต่มื้อนี้ทุนสองร้อยสิรอดบ่เอาไป buy เจ็ดสิบห้าคะแนนนะคะเออโอเคสวยงามเต็มเครื่องไปหนึ่งทีจ้ะสวยงามค่ะอะไรมีอีกไหมสวยงามไหมโอ้โหอีกสี่รอบสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋าเฮ้ยเอาคูณไปลูกคูณไปสองรอบแล้วอีกสองรอบแล้วโอ้ยรอดบ่น้อหนูเนาะหรือจะขาดทุนเนอะมารอบสุดท้ายค่ะฟันให้หน่อยมาบึ้มบัมสระบัมเฮไหมไม่เฮด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะสำหรับรอบนี้ก็อ่ะมากดเองหน่อยกันแล้วกันไปเบทห้าเลยนะคะเออสวยงามคูณไปลูกมาคูณไปซ้ำไปค่ะเบทห้าเหมือนเดิมสวยงามเต็มเครื่องเอาซี่เอาซี่มาไหมมาไหมโอ้ยสวยงามค่ะเอาซี่มีบอส scatter โอ้ยสามโตพี่น้องเอออีกรอบเดียวก็หายบ่ได้เนาะเออไปต่อสวยงามค่ะคูณไปลูกหูยรอบนี้คูณเท่าไหร่โอ้คูณหกบึ้มซูซี่ค่ะเสียดายค่ะซูซี่เนี่ยค่ะเนาะอ่ะหนูเปิดเทอร์โบก่อนมานะคะแล้วก็ถ้า เอฟ ซี นะคะอยากให้อ่าน้องเกียวนะคะทำคลิปอะไรหรือเล่นเกมอะไรนะคะเนาะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะสามารถเข้ามาคุยกันได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยกันแล้วกันนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะตึงไหมอะไรไหมนะคะเนาะอ่ะโอเคปะอือหือเคมาลูกเคมาเอ้ยซ้ำไปเบทหาอืมรอบนี้ขยับมาเบทสิบ อือหือ เออเฮ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่เอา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 โอเคสวยงามค่ะซิปมา โอ้สวยงามคิว คิว โอ้โหเปลี่ยนเป็นเจเฉย เอออันที่เปลี่ยนง่ายๆกับเปลี่ยนบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋าเออ โอเคจ้ะหนูสิเบิงทุนสองร้อยของหนูว่าหนูสิไปได้ถึงใดได้จ้ะเนาะมาลงมา bet สามเหมือนเดิมนะคะสวยงามค่ะ Q มา โอเคสวยงามมี Y แล้วมีตัวเชื่อมไหม เออหือ มื้อนี้มาทุนหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าทุนหน่อยแห้งเด้อจ้ะเนาะ เออ สวยงามค่ะมา มาขอหน่อย ลงไหมลงไหมอุ้ยมาหนูมีสิทธิ์ลุ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ scatter จะลงให้หนูหรือไม่นะคะมา โอ้โหไม่ลงให้อ่ะอ่ะมายังมีอีกหนึ่งรอบนะคะมาขอหน่อยเหอะเจ้าประคุณรุนช่องพี่โนดมาแล้วมา อุ้ยมาจริงๆค่ะ bet สามค่ะพี่น้องจ๋าโอเคสวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะคะเออมันต้องแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านะมาเริ่มกันหน่อยกันแล้วกันนะคะเออ อ่าเปิดฉากมาก็สวยงามแล้วค่ะอือหือ โชคดีนะที่กดเองแล้วเข้าเองนะคะเออดีไม่ได้บายนะคะ เพราะ bet สามนี่ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ สองร้อยกว่าแล้วค่ะไม่แน่ใจนะคะเนาะอ่ะโอเค อีกห้ารอบสุดท้ายค่ะเดี๋ยวลองดูเราจะได้เท่าไหร่นะคะจะคุ้มไหมนะเออคูณไปลูกคูณไปเออ โอเคสวยงามค่ะ Q โอเคสวยงาม K K ลูก K มาอีก อีกสักหนึ่งรอบมาสวยงามค่ะโอเคตามนั้นเลยนะคะน่ารักที่สุดนะคะโอเคเจว่าไงอือหือ อ่ะโอเคนะคะเหลืออีกสี่รอบสุดท้ายค่ะมา โอเคสวยงาม K ก็ได้อะไรก็ดีนาทีนี้ อ่ะคูณไปแล้วสิบสี่แล้วพี่น้องมา อีกสามรอบลองเบิง เออเหอรอบแรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอ้โหรอบสุดท้ายค่ะมา อุ้ยเฮ้ยเอาสิ อุ้ยเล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 ยอุ้ย โอเครอบนี้ได้เพิ่มมาที่ร้อยสามสิบคะแนนค่ะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าเป็นแบบนี้ขอบายอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะคะสำหรับเบสหนึ่งเนาะโอเคมาสิบรอบค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ไม่รอช้าไม่รอช้า โอ้โหสองรอบผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเครอบที่สามโอเคเขายังชั่วมีหน่อยโอ้แต่ได้น้อยมากเลยไม่ถึงหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดหกศูนย์ พี่น้องโอ้ย โอเคมา อีหยังก็ได้นะทีนี่ โอเคงามค่ะ มีตอบลูกโอ้โหซูชินะคะอยากได้ซูชิถ้าได้ซูชินี่ฟื้นเลยนะคะเนาะ อ่ะสี่รอบสุดท้ายค่ะ อืม โอเค สวยงาม คิวมา อือหือ สองดอกสุดท้ายพี่น้อง โอ้โห รอบนี้เจ๊งค่ะ เจ๊ง ล้มไม่เป็นท่าเลยนะ เออ เออ อ่ะ สวยงาม เอมา อือหือ โอเค ได้เพิ่มมาที่ สามสิบ คะแนนนะคะ ขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียว นะ ขาดทุนไป สี่สิบ กว่าคะแนนเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ รอบนี้มาเบสสองกันบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป โอเค จัดไปสวยๆนะคะ รอบนี้ปังๆกันแล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้โห โอเค สวยงาม คูณ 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 นี่แหละ คูณไปเยอะๆลูก โอ้โห โอเค คูณไป โชคดีไป ตัวคูณเยอะๆลูก อือหือ เอาไป เอาไป รอดบอบัดที่นี่ รอดบอเบสสองเด้อพี่น้อง ร้อยห้าสิบคะแนนเด้อ หกรอบสุดท้ายจ้ะ โอ้เฮ้ย โอ้โห คูณไงเลยพี่น้อง สามสิบ ไปแล้ว เข้าให้หน่อยเถอะ อีกสองรอบเนี่ยมา โอ้โห สองรอบสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋ามา รุ่นกัน โอ้โห รอบสุดท้าย อุ้ย เอาดิ ขอหน่อยได้ไหม เอ้ย มันเลย ลูก scatter มันเลย ปึ๊บ กดเลย ดอกนี้ เออ เอ้ย มาสิ มีโอกาสอีกหนึ่งรอบมา อือหือ สุดท้ายแล้วนะคะ บรอดคือเก่าแล้วก็ขาดทุนไปนิดหน่อยนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ เออ บ่เป็นหยัง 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 มากดเองเบสซิปไปพี่น้อง อือหือ มาคูณไปแล้วนะคะ มา โอ้โห สวยงามค่ะ แต่ได้รอบเดียวเองนะคะ น่าจะไม่รอดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า ถ้าวันนี้ไม่รอดยังไงนะคะ ขอแก้มือในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอแก้มือไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันสิแตกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เออ เฮ็ดจังใดใดละเนาะพี่น้อง มันบ่แตกเนาะ เออ สวยงามเต็มเครื่องดอกนี้ เออเฮ้ย อือหือ อือหือ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สายปั่นน้องเกียวด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญเลย ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีค่ะ